ฮัลโหลสวัสดีคนเรามาเองวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2025 วันนี้ก็มาอยู่กับหัวข้อเดิมก็คือคู่มือออบิทในส่วนของการเดินทางสืบทอดพูดไม่กระตุกแล้วดีมากๆเพราะเริ่มเคยชินแล้วแล้วก็จะมีเป็นหัวข้อของโกเลมคลิปที่แล้วก็ไปเบิร์นใครยังไม่ดูก็ย้อนไปดูได้นะแต่ว่าเรามาหัวข้อของโกเลมกันก่อนมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับโกเลมโกเลมเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกับสิ่งที่เรียกว่า wyvern อยู่มีดักเกียนอยู่อันนึงนะก็คือนี่เห็นปะเดี๋ยวให้ดูทีละอันก่อนนะทีละอันก่อนอันแรกก่อนมาอันแรกมีอะไรบ้างอันแรกก็แค่ประดิษฐ์โกเลม item 10 รอบประดิษฐ์ยังไงก็เราไปแบบใหม่นะเรากดที่ขวาบนแล้วก็เลือกคำว่าลงตีเหล็กมันจะไม่อยู่ตรงเขตศักดิ์สิทธิ์และหัวระบัง ทำไงหัวก็บังไม่เป็นไรมันอยู่ตรงนี้อยู่ทางขวาห้องรอเนี่ยมันจะเป็นลงตีเหล็กมันก็คือจะเป็นหัวข้อแยกที่ไม่อยู่ในเกี่ยวกับเรื่องของ เขตศักดิ์สิทธิ์ละก็แยกมาออกเป็นอีโมดหนึ่งเลยก็ดีมากๆประโยชน์มากๆก็คลิกตรงนี้แล้วก็กดอะไรก็ได้ที่เราอยากตีบวกแล้วก็กดเลข10ตรงนี้นี่หัวบังอีกแล้วให้ยาหัวคนอะไรก็ไม่รู้หัวใหญ่ๆโอเคแล้วก็บวก10รอบแล้วก็กดทดสอบประดิษฐ์ได้เลยนะแต่ของเราไม่กดเพราะว่าเราผ่านไปแล้วมันเปลืองตังค์แล้วก็จะมีเป็นอะไรอีกจะมีเป็นเรื่องของลง wyvern 20 รอบอันนี้ดักเกียร์นะ มันคือลงโกเลมไม่ใช่ wyvern นะอันนี้มันผิดแปลผิด เอา concept ง่ายๆถ้าเกิดว่ามันบอกให้ลงถ้ามันคือหัวข้อโกเลมเราต้องไปลงโกเลมอย่าไปลง wyvern มันแปลผิดมันน่าจะ copy วาง copy วาง copy วางแล้วลืมเปลี่ยนคิดว่าอะไรประมาณนั้นแต่ก็นี่คือลงโกเลมอย่าโดนหลอกนะแล้วก็จะมีเป็นปลุกพลังเซอร์เมียเป็นระดับ6เซอร์เมียคือใครเซอร์เมียคือตัวละครอันนี้เราว่าเรามองเกินนี่ว่านี่อันนี้เซอร์เมียคือตัวละครนี้เราดูผิดหัวข้อไม่เป็นไรนะก็มีเป็นนี่มีเป็นเซอร์เมียแล้วก็มีเป็นเวล50บุกพลัง3ดาวแล้วก็มีเป็นสวมอุปกรณ์เซตทำลายล้างเซอร์เมีย6ดาวด้วยก็ทำเซอร์เมียเป็น6ดาวได้เลยก็ทำยังไงบ้างก็เราหาเซอร์เมียก่อนนะ เผื่อใครไม่รู้ว่าเซตทำลายล้างคือยังไงก็คือเราไปหาเซอร์เมีย เซอร์เมียมาก็เซอร์เมียอยู่ไหนเซอร์เมียหายอ๋อเซอร์เมียอยู่นี่โอเคแล้วเราก็กดคำว่าจัดการอุปกรณ์แล้วเราก็กดคำว่านี่อุปกรณ์แนะนำ crit damage ปุ้งกดเสร็จปุ๊บแล้วก็ยืนยันเรียบร้อยได้แล้วนี่คือของที่ต้องการใน quest แต่เราไม่กดเพราะว่าในการเอาไปลงจริงๆเซตเดือดดานดีที่สุดนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ crit damage เนี่ยดีลองลงมาลองแย่สุดคือเซตดาบนะแต่ว่ามันก็ดีกว่าเซต speed ถ้าเกิดตัวเขาไม่ต้องการ speed เลยอะไรแบบนั้นแล้วก็จะมีเป็นอันไหนอีกก็มีเป็น quest ที่บอกว่า ปลุกพลังส่งอุปกรณ์ crit damage 6ดาวเรียบร้อยแล้วก็คือปั้นเซเมีย6ดาวเต็มได้เลยเพราะว่าเอาไปลงที่เป็นบอสป้ายคณะเดินทางได้นะต่อมาก็จะเป็นประดิษฐ์อุปกรณ์10รอบมีเป็นลงโกเลม20รอบแปลผิดอันนี้ปลุกพลัง6ดาวแล้วก็จะมีเป็นการอันนี้เราก็โดนหลอกเหมือนกันอันนี้คือเป็นการเคลียร์โกเลมด้วยการต่อสู้ซ้ำโดยไม่ให้มี fail คือเราต้องกด auto เป็นเลข10หรือว่าเลขมากกว่าเลข10ให้มันชนะไม่ว่าห้าม fail เลยก็คือเนี่ยเวลา auto ใช่ป่ะเราก็ต้องมีสัตว์เลี้ยงพอเรามีสัตว์เลี้ยงปุ๊บให้เรากดเลข10ขึ้นไปถ้าเกิดว่าเราเอาแบบเลข9อย่างเงี้ยมันไม่ผ่านให้ที่จริงถ้าเป็น auto เลข9เนี่ยมันคือลง10รอบแต่ถ้าเป็นเลข10เนี่ยมันคือลง11รอบเกมมันเกณฑ์เราคลิปที่เราก็พูดอย่างนี้แต่ก็พูดอีกรอบก็ได้เพื่อความชัวร์นะแต่ถ้าเกิดเอา safe safe ก็เอาไปสัก10รอบเป็นเลข10ไปเลยถ้าเกิดว่าใครมี quest ลง20รอบก็19รอบเพราะว่ามันบวกกับรอบเริ่มหนึ่งรอบถ้าลง20รอบก็คือ19นะมันจะบวก1เสมอแต่ถ้าใครเกิดบอกว่าใครทำ quest ลงเล่น30รอบต้องเป็นเลข10นะ เกมมันเกณฑ์เราโอเคแล้วก็จะมีเป็นอะไรอีกจะมีเป็นเรื่องของระดับที่3บ้างระดับที่3มีอะไรบ้างก็ลงโกเลมยาก20ครั้งขึ้นไปไอ้ระดับปานธรรมดากับยากเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเป็น ผู้เล่นเก่านะเราแนะนำว่า ไปลงระดับนรกอย่างเดียวเลยไม่ต้องลงระดับง่ายๆเพราะว่าลงระดับนรกมันก็ถือว่าผ่านด้วยนะแล้วก็รับวัตถุหลอมก็คือเราลงระดับยากมันจะมีโอกาส drop ที่เป็นแร่อันนี้ถ้าเกิดต้องเป็นของโกเลมดิเดี๋ยวเราย้อนกันมันก็คืออันเดียวกันแหละแต่เป็นของโกเลมก็คืออันนี้นะถ้าเราลงอันนี้ครบ20รอบ drop ครบ20อันเราไม่รู้กดกล่องนับไหมแต่ว่าเราไม่โกงเราก็ลงให้มัน drop ครบๆมันก็ได้มาผ่าน quest มา แล้วก็จะมีเป็น ต่อสู้ซ้ำในระดับยาก15รอบอันนี้ก็ต้องเป็นสัตว์เลี้ยง10เวล3ดาวถ้าเกิดว่าสมมติใครลองแล้วแบบว่า auto มันแบบ สัตว์เลี้ยง auto ได้แค่10รอบ auto ได้แค่5รอบเกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะว่าจำนวนดาวสัตว์เลี้ยงมีน้อยเกินไปเราต้องไปเพิ่มจำนวนดาวสัตว์เลี้ยงก็คือเอาไปรวมไปผสมไปอะไรก็ได้เราเคยทำไกด์สัตว์เลี้ยงอันเก่าไปแล้วดูอันเก่าได้ยังไม่เปลี่ยนแปลงระบบวันนี้มากแต่สัตว์เลี้ยงน่าจะปลดล็อกตอน ID เวล25ก็อย่าลืมกันให้ดีนะแต่จริงๆถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นใหม่จะมี quest เส้นทางของนักสืบทอดอะไรผู้สืบทอดอะไรนั่นน่ะ quest นั้นก็แจกสอนเรื่องของการทำสัตว์เลี้ยงด้วยก็ทำตาม quest อันนั้นก่อนก็ได้ก่อนที่จะมาทำ quest การล่าอันนี้นะแล้วก็นี่อันสุดท้ายขั้นที่4จะมีอะไรบ้างจะมีเป็นการจัดทีมฮีโร่ธาตุไฟ4ตัวแล้วเคลียร์อันนี้เรายังไม่ผ่านเลยเพราะเราเพิ่งมาเปลี่ยนตอนเราก็จะมีเป็นเคลียร์โกเลมนรก20 ครั้งเคลียร์โดยการเล่นซ้ำ10 รอบขึ้นไปอันนี้ก็เหมือนเดิมบอกอย่างที่บอกไปกด10 รอบไม่ให้ fail นะแล้วก็จัดทีมเป็นธาตุไฟ4ตัวอันนี้ก็ต้องเป็นทีม4ตัวล้วนเพราะว่าเราบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะมีเป็นทีม one shot กับทีมแยกทีมปกติทีมเป็นไม่รวมธาตุมันจะมี one shot แบบทีมไฟล้วนด้วยแต่เราคิดว่ามัน ไม่จำเป็นต้องทำอ่ะเราทำอย่างนั้น ช่างมันละกันอ่ะเราคิดว่าโกเลมเนี่ยทำทีมแบบธรรมดามันก็ได้แหละพอ quest เนี่ยมันทำแค่แป๊บเดียวถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นที่แบบไม่อยากไปแคร์เรื่องโกเลมมากไม่คิดจะเอาทีมเป็นแบบว่าฟาร์มโกเลมยาวๆเอาแค่ให้ผ่าน quest การล่าอันนี้ก็พอเราแนะนำว่าใส่ทีมประมาณนี้ก็ได้เนี่ยใส่ทีมประมาณนี้ก็ผ่านได้แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนว่า ID ที่เป็น ID ใหม่เราเหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วก็คือเราจะให้ดูเป็น3 ID ID แรกก็เป็น ID ที่เพิ่งเริ่มเล่นประมาณ50วัน ID ที่2ก็เล่นมา400กว่าวัน ID นี้ก็มี ID นี้ที่เล่นมา5ปีอะไรอย่างนั้นไปเดี๋ยวเราได้ตามความยากเลยเดี๋ยวเอาระดับง่ายสุดก่อนก็เล่นมา50วันทีมยังไงบ้างไปเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเรามา ID นี้เรียบร้อยแล้วมาที่ต่อสู้หน้าล็อบบี้แล้วก็หาการล่านะเดี๋ยวเราก็เลือกเป็นโกเลมเราลงนรกไปเลยก็คือจัดทีมยังไงบ้างสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือทีมโกเลมเราหน้าตาเปลี่ยนไปเราว่าเราเปลี่ยนทีมนี้ไปก่อนดีกว่าเราขี้เกียจเปลี่ยนทีมนั้นโกเลมเราการใช้งานอยู่เป็นไงบ้างโกเลมโกเลมเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับไวเวิร์นไวเวิร์นเนี่ยจะมี pattern ค่อนข้างตายตัวก็คือเราเล่นเป็นเรื่องของ debuff แล้วก็เอาแทงยืนหน้าแต่โกเลมเนี่ยมันจะค่อนข้างพิลึกกว่านิดหน่อยนะแต่ก็โดยรวมก็ไม่ค่อยยากแหละหลักๆก็ไปทำลาดมาก่อนเราแนะนำว่าคนที่จะเล่นโกเลมหรือลง quest ภารกิจเนี้ยควรจะจบในเรื่องตอนที่2เพื่อเอา2ตัวละครนี้มาก่อนก็คือมีเป็นลาดเปลี่ยนคลาสก็คือจบบอสบทที่2ตอนที่2เรียบร้อยมันจะได้เป็นลาดเปลี่ยนคลาสได้ก็ไปทำ quest เปลี่ยนคลาสให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาลงดีกว่าแล้วก็มีเป็นทามาดินตัวละครนี้คือ healer ที่ดีที่สุดในเกมในเรื่องของ PVE นะแล้วก็ได้จากไหนก็คือได้จากการที่เราไปกดคำว่าเกณฑ์ฮีโร่แล้วก็เลือกเป็นอันแรกมันจะมีเป็นเนี่ยทามารินอยู่ทามารินก็ quest ทำไม่ยากก็จะมีเป็นแบบว่า มีเป็นส่งของในกิลก็เข้ากิลไปแล้วก็ส่งให้ใครขอเพนกวินขอดอกไม้ขาว ก็ให้เขาไปใครขอสารเล่นก็ด่าให้ แล้วก็มีเป็นต่อสู้ผจญภัย100รอบทำ quest รายวัน 3 วันก็ต้องใช้เวลา 3 วันนะแต่ quest เนี้ยมันเหมือนจะ run ตั้งแต่ก่อนปลดล็อกแล้วยังไงถ้าเกิดว่าเราเล่นเกิน 3 วันก็มันจะผ่านอยู่แล้วยกเว้นแต่ว่าจะไม่ทำ quest รายวันเลย แล้วก็ไปซื้ออีเวนต์พวกนี้แล้วก็เล่นให้จบก็คือยังไงบ้างก็คือเราไปกดตรงคำว่า เนื้อเรื่องเสริมแล้วเราก็เลือกตรงคำว่าหนังสือแห่งช่วงเวลาพิเศษแล้วเราก็หาเป็นในเรื่องทามารีนนะก็คือเราหาในเรื่องทามารีนปุ๊บมันจะเป็นอันนี้แล้วก็เล่นให้เสร็จ พอเล่นเสร็จแล้วตอนที่มันจะเป็นหน้านี้ก็เข้าไปเล่นใช่ปะกดออกมาอีกรอบถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว มาดูตรงนี้มันจะมีปุ่มคำว่าบันทึกสำเร็จ ให้เรากดปุ่มนั้นไปมันจะเป็นคำว่าบันทึกสำเร็จแบบนี้มันก็จะแบบจบเรียบร้อยพอทำอย่างนี้ปุ๊บมันจะได้รางวัลครบได้ครบทุกอย่าง แล้วก็จะปลดล็อกที่เป็นทามารินมาก็ใช้ไปเอาทามารินไปเล่นได้นะ โอเคไม่มีอะไรมาก ส่วนเรื่องรายละเอียดการเล่นไปลองเล่นดูมันก็เป็นอีเวนต์จีบสาวอะไรไม่มีอะไรมาก มันคืออีเวนต์เก่าที่เกมเคยทำมาเมื่อชาติปางก่อนนะ แล้วก็พอมี2ตัวละครนี้แล้วใช้ตัวละครอะไรอีกก็จริงๆถ้าเกิดว่ามี2ตัวละครนี้แล้วอะเราคิดว่าใช้ตัวอะไรก็ได้ที่เหลือคือมันค่อนข้างจะชิวๆเลยเพราะว่า มันอะไรก็ได้เดี๋ยวเมื่อกี้รออะไรตัวนี้วะ โอเคเราอันนี้มันก็คือเอา damage ธาตุไฟมาเยอะๆถ้าเกิดเป็นเราก็ใส่เป็นลาดถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มเล่นยังไม่มีเซอร์เมียเมื่อกี้ยังไม่ได้เซอร์เมียใช่ปะก็ใช้เป็นตัวละครธาตุไฟอะไรก็ได้หรือใช้เป็นตัวละครอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ธาตุน้ำก็มีใครมีเบียร์มืดใครเลือกเบียร์มืดมาก็ใช้เบียร์มืดได้นะถ้าเกิดใครลงระดับธรรมดาไปเอาเซอร์เมียมาก่อนรอบนึงแล้วก็จะปั้นเซอร์เมียมาใช้งานในโหมดนี้แล้วก็ใช้เป็นเซอร์เมียเอาเซอร์เมียดีกว่า มีเป็นเซอร์เมียแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือฟรีและอะไรก็ได้ถ้าเกิดเราแนะนำนะผู้เล่นใหม่จะมีเป็น quest ที่เป็นแจกตัวละครที่ชื่อว่าอิเซเลียคือตัวละครนี้ หายไปไหนละจมดีไปละโอเคตัวนี้ก็คือใช้เป็นอิเซเลียได้อิเซเลียเนี่ยคือทีมนี้เป็นทีมที่ดีมากๆแต่เราคิดเลยว่าทีมนี้สำหรับเราเราไม่จำเป็นเพราะตอนนี้ ID มันชื่อว่า ID โทริเราก็เลยเอาเป็นโทริเลยเพราะเราจำได้ว่าทีมนี้เคย auto ผ่านauto แบบว่า quick battle เวลาเราเล่นนะมันมีระบบที่เรียกว่าเนี่ยต่อสู้ด่วนถ้าเกิดมันจะต่อสู้ด่วนได้วันละ1ครั้งวันละ10รอบอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยววันจันทร์นี้จะแจกเป็นวันละ20รอบแล้วก็อาจจะแบบช่วยให้ quest เนี้ยทำได้ไวขึ้นแต่ว่าเราทำคลิปก่อนเพราะเรารีบนะแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของการซื้ออันนี้ซึ่งเราไม่แนะนำว่าไม่ควรซื้อเด็ดขาดมันเปลืองตังค์โดยใช่เหตุอะถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายเติมจริงๆไม่ต้องซื้อนี่หรอกไม่จำเป็นนะแล้วก็ auto แล้วก็ไปหาอะไรทำไปทำนู่นทำนี่ไปกดฟาร์ม background แล้วก็ไปดูอย่างอื่นได้มันก็มีอะไรอย่างนั้นอยู่ก็ไปทำอย่างอื่นได้นะพอช่วงนี้ก็มีเขาวงกตที่มัน reset ก็ไปเล่นเขาวงกตน่าจะดีกว่าแล้วทีมของเราก็ประมาณนี้มีอะไรบ้างก็มีทามาริน build ยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่ทามารินการบิวนะคือบิวง่ายมากใส่เซตเลือดฟรีที่ได้มาทั้งหมด5ชิ้นไปเลยและรองเท้าไปหาเซตเลือดที่ออฟหลักเป็น speed มันน่าจะมีเป็นแจกอยู่ใน quest ที่เป็นเส้นทางผู้สืบทอดอยู่แต่อันนี้เราไม่ confirm เหมือนกันแต่เกิดว่าสมมติไม่มีขึ้นมาเราสามารถใส่รองเท้าอะไรก็ได้ที่เป็นออฟหลัก speed เป็น broken set ไปเลยก็คือเนี่ยใส่อย่างนี้นี่ใส่2อันนี้ปุ๊บแล้วก็เนี่ยเหยียบอะไรมันก็ได้อย่างเนี่ยเห็นไหม status แทบจะไม่ต่างกันเลย ขนาดเป็นเซต speed ไม่เป็น3เลือดนะแต่ว่า status แทบจะไม่ต่างกันมากเลยเลือดหายไปแค่80เองแถมถึกขึ้นด้วยเพราะของมันดีกว่าอะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่ว่าจะทำไงแต่ถ้าเกิดเราแนะนำก็ให้รองเท้าเป็น speed ถ้าเกิดว่ารองเท้าเป็นเลือดอ่ะมันจะช้าเกิน พอมันช้าเกินแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องแบบว่ามันฮิวไม่ทันนะแล้วมันจะเล่นยาก หรือบางคนจะใช้เป็น speed เลือดก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่าสำหรับเราเราว่าฮิวเลือดใส่เส้นเลือดฟรีมันสะดวกสบายเวลาโยกย้ายของมากกว่าแล้ว speed ก็ไปให้แบบตัวละครที่มันเป็นตัวจริงจังมากกว่านี้เขาทำมาริมันแค่นี้มันก็เล่นได้แล้วเออเนี่ยขนาดสร้อยคอแหวนยังไม่บวกเลยหยามเนี่ยมันบวกแค่12ก็เล่นได้แล้วเพราะสมัยก่อนน่ะไอ้บวกเครื่องรางพวกนี้มันหายากมากแต่ patch ใหม่มันหาง่ายแล้วเออก็อาจจะบวกเต็มไปเลยก็ได้ไม่ว่ากันแต่ของเราถ้ามันลงผ่านเราจะไปแก้ทำไมมันเสียเวลานะแล้วก็มีเป็น artifact ที่เป็นขวดน้ำยาอันนี้ดีมากๆเพราะมันจะล้าง debuff ทันทีไม่เริ่ม turn 1อันแบบ100%ด้วยถ้าเกิดอัพเต็มแต่ของเราไม่เต็มก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใครอยากถามว่ามีไหนดีกว่าไหมก็มีอันนี้ล้าง debuff ดีกว่าหรือจะเป็นเพิ่ม heal ก็ได้อันนี้ก็เพิ่ม heal อันนี้ก็ heal แรงขึ้นเซเลสตินก็ heal แรงอะไรประมาณนี้ แต่เราคิดว่าอันนี้ก็ทำให้วน turn บ่อยก็ดีเหมือนกันหรือทำนี้จะใส่เป็น artifact ที่เรียกว่าเทียนก็ได้เพราะเทียนเนี่ยมันจะช่วยให้ skill 3แปลงร่างไวเวลายืนหน้าเพราะว่าเกมเนี้ยเอา heal เลือดมันก็คือแทงอะมานำไปแทงได้เราน่าจะไปเคลียร์ช่องหน่อยละเดนจูเกอร์เยอะมากนะเทียนอยู่ไหนเนี่ยโอ้มันก็จมอยู่กอง artifact นะ <laughs> เยอะมากน่าจะไปเคลียร์ช่องสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรเลื่อนหาเอาก็ได้นะนี่จะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่อันนี้คือเทียนที่แบบว่าโดนตีก็ลด cooldown หนึ่ง turn ทำให้แบบทำรีแปลงร่างได้ไวขึ้นนะ โอเคแล้วก็มีเป็นลาร์ดก็คือแทงธรรมดาเลยแต่ว่าแทงมันจะเป็นแทงที่มี debuff ดังนั้นก็แนะนำให้ทำประสิทธิผลที่ 65 นะอันนี้เราไม่ได้ทำเพราะว่าเราลืมเดี๋ยวเราแก้ดีกว่าเราคิดว่าเราแก้ให้มันทำได้ทำยังไงก็เราใส่เป็นเสื้อแม่นยำ โป๊ะ ครบเรียบร้อยเนี่ยเหมือนทำไปลินเป๊ะ <laughs> แก้ปัญหาเหมือนทำไปลินเป๊ะครบพอดีเป๊ะถ้าอยากไปลงบอสป้ายมันใช้แค่65แต่ถ้าอยากลงบอสป้ายมันใช้ประมาณ85แล้วก็ใส่อีกเซตหนึ่ง ก็อีกเซตหนึ่งก็มีเป็นอันไหนดีนะ เรากดผิดเราก็ต้องเป็นเซตแม่นยำนะแม่นยำก็มีเป็นอัน ไม่มีเซตแม่นยำเหลือเลยโอเคเดี๋ยวค่อยไปแก้ทีหลังกันแต่ว่าคงต้องไปหาแบบไม่หมวกก็ดาบเป็นเซตแม่นยำมามันใช้ครบ85แต่ตอนนี้ถ้าลงแค่โกเลมมันแค่65ก็เพียงพอแล้วนะอ่ะแค่นี้ไปก่อนแล้วก็จะมีเป็นใส่ทึกๆกันแหละเหมือนทำลินเลยแล้วก็รองเท้าเป็น speed ที่จริงทำ speed เร็วหรือช้ากว่าก็ไม่ค่อยซีเรียสหรอกมันก็ไม่ต่างกันมากอะ artifact ก็ใส่เป็นออเรียสเพื่อให้คนในตี้ถึกเพราะเราจะทำลินไปยืนหน้าแต่คือว่าเรารัดยืนหน้าเนี่ยเราคิดว่าก็ต้องใส่แบบนี้อยู่ดีเพราะว่า ปัญหาของโกเลมคือบอสมันตีหมู่บอสมันจะตีไม่สนตำแหน่งที่ยืนดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาแบบว่าไม่ได้ใส่แบบนี้เวลาบอสมันตีมามันจะตีหมู่แล้วมันจะเจ็บแต่ถ้าเกิดว่าใครมีเป็น artifact ที่เป็น5ดาวแบบว่าช่วยลด damage ตีหมู่ซึ่งแทงมันจะมีก็คือจะมีเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมลด damage ตีหมู่อันนี้ก็ใช้ได้หรือจะมีเป็นแบบว่า น่าจะมีแค่ใบนี้ละมั้งมีเป็น อันนี้ที่เป็นลด damage บอสแต่อันนี้มันคือลดแค่รัดคนเดียวอะเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อันแนะนำก็คงจะเป็นใบไม่ออเลียสไปเลยก็ใบนี้ไปเลยมีแค่2ใบที่แนะนำถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ใส่อะไรก็ได้เอาที่สบายใจเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นตัว damage ของเราเซอร์เมียของเราเนี่ยเอาจริงๆคือใส่เอามาให้ผ่าน quest เฉยๆดังนั้นก็ของมันจะวงเวงอย่างนี้แหละแต่จริงถ้าใส่ก็ ใส่เป็น crit rate 85% พอเพราะเราชนะธาตุทำ crit แค่ 85% พอไม่ต้องเยอะนะก็ใส่เป็นอันนี้ อ่ะแล้วก็ใส่สร้อยคอก็เป็นให้ครบเซตเป็น crit damage โจมตีอันนี้ประมาณนี้ก็ได้รองเท้านี่โจมตีนี่ก็โจมตีโอเคผมไม่มีหาอะไรมากนะ อันนี้ไม่ใช่ทีม one shot ถ้าเกิดว่าทำ speed เร็วไม่มีปัญหานะแต่พยายามอย่าเร็วกว่าตัวก่อแตกก็คืออย่าให้มันเร็วกว่าลาดแล้วก็ artifact ก็ใช้เป็นเดดินโจ๊กเกอร์ตีแรงสุดละสำหรับตีบอสเดินหาอีกแล้วให้ยาไม่ยอมเคลียร์ช่องสักทีเดี๋ยวไปยืมไปโลไอ้พวกนี้มาก่อน เติมเมียใช้นี้ก็ได้มั้งเพราะว่าเดี๋ยวโทรีเป็นตัว damage ของเราของลาถ้าเกิดว่าจะใช้ก็ใช้เป็นอันแรกดีสุดแต่ของเราไม่ใช้เพราะว่าเรามาแค่ให้มันผ่าน quest ก็พอ ก็คงไม่ใช้เป็นเงื่อนไขอะไรมากมันไม่ใช่ทีมที่ดีแหละทีมเนี้ยแต่ว่าเราแค่ให้มัน auto และผ่านก็พอละส่วนโทรีตัว damage ก็ใช้เป็นเดดิมโจ๊กเกอร์ ทีมนี้ auto ช้าแน่นอนแต่ว่าเราให้แบบว่ามันผ่าน quest ก็พอละแล้วก็หมวกยังเวลไม่เต็มเลยทำไมก็ไม่รู้เวลให้เต็มไป สวยงาม น่าจะเงินหมดมั้งตอนเงินจะหมดละ <laughs> จริงถ้าเกิดไม่มีโทริอ่ะมันสามารถใช้อะไรก็ได้เราคิดว่าถ้าเกิดไปใช้อิเซเลียยังไงก็ไวกว่า มีเป็นอิเซเลียมีเป็นตัวก่อแตกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวธาตุน้ำอ่ะมันแทบจะเยอะมากๆเนี่ยกดคำว่าเนี่ยกด debuff กดก่อแตกแล้วก็เนี่ย มันแทบจะได้หมดเลยที่ไม่ใช่ตัวธาตุน้ำก็ติ๊กธาตุน้ำออกปุ้งเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างพี่มอดได้ไหมพี่มอดก็ได้มันก็มีก่อแตกของมันแต่ว่ามันจะไม่มันก็ยังคิดประสิทธิผลก็ทำเป็นประสิทธิผลด้วยใช้แองมืดได้ถ้าเกิดว่ามีแองมืดมาใส่ก็น่าจะแรงกว่าแต่ของเราไม่ใช้กันเพราะว่ามันอันนั้นไปอดินไม้เนี่ยดีมากๆแต่จริงๆถ้าเกิดว่ามีอดินไม้กับอิเซเลียอิเซเลียมันน่าจะแจกไวกว่าอดินไม้ก็ใช้อิเซเลียน่าจะดีกว่าแต่อดินไม้จะแรงกว่าแล้วก็มัน จะตีบอสได้ดีกว่าด้วยแล้วก็ แต่ทำอิเซเลียมันจะ reset ทำมารินได้มันก็จะดีกว่าแต่เวลา auto มันจะ reset แบบสุ่มนะถ้าเกิดจะแก้ปัญหานะก็คือต้องปิด skill 2ตัวนี้แล้วก็ให้เปิด skill ให้อิเซเลียกับทามารินซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรให้มัน reset มั่วๆไปนั่นแหละไม่ใช่ปัญหามากนะ แล้วก็มีเป็นคาเมล่าก็ได้คาเมล่านี่ก็โอเคแต่ต้องหาเป็นตัว buff ดาบมาในตี้เช่นแบบว่าถ้าเกิดจะใช้เป็นคาเมล่าอาจจะต้องใช้เปลี่ยน healer เป็น เฮเซลเพราะเฮเซล buff ดาบได้นะเฮเซลสามารถใช้แทนคาเมลินได้แต่ว่ามันไม่ดีเท่าหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเฮเซลมันจะได้ใช้ลงพวกหนอนหรือว่าบอสคณะเดินทางเดี๋ยวก็ต้องปั้นอยู่ดีแต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นช่วงแรกๆอ่ะคาเมลินมันจะดีกว่าเพราะมันเป็นตัวคอลงในเรื่องได้ลงเขาวงกตดีลงอะไรลงอบิสดีลงพวกที่เป็นแบบว่าบอสเขาวงกตเลดในแม่ลงในพวกนั้นดีแต่ว่าพูดเยอะแล้วไปลงให้ดูดีกว่านะว่าเป็นไงบ้างทีมนี้แต่ทีมนี้มันไม่ต้องหวังว่ามันจะไวเพราะว่าทีมนี้มันเป็นทีมที่ไม่ดีถ้าจะแก้ทีมนี้ให้ดีนะเปลี่ยนโทริออกหรือว่าเปลี่ยนเซเมียออกเป็นตัวกอแตก แต่ของเราเนี่ยเอาแค่มันลงผ่านก็พอนะแล้วก็ ทีมนี้ข้อดีเลยคือมันจะมี quest อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีเป็นธาตุไฟ4ตัวล้วนแล้วห้าม fail ทีมนี้โอกาส fail มันน้อยมากๆแค่มันแทบจะไม่ fail เลยด้วยซ้ำที่จริงต้องโทริยืนหลังแต่ว่าไม่เป็นไรไม่สำคัญหรอก นะมันจะช้านิดนึงนะก็ทนไว้เพราะเดี๋ยวเราจะพาไปดู one shot ด้วย เดี๋ยวก็จะไป ID ต่อไปคือ ID 400 วันน่าจะมี one shot แต่คิดว่าไม่ต้องเล่นถึง400 วันหรอกเอาจริงๆ ID นี้ก็ทำ one shot ได้แหละแต่ว่าเราไม่ทำเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเป็นช่วง gap มันห่างเกินให้ผู้เล่นใหม่เล่นทีมอย่างเงี้ยมันเอาแค่ผ่านก็พอถ้าจะฟาร์มจริงจังค่อยไปทำทีม one shot แต่ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยโกเลมมันไม่ต้องฟาร์มถ้าจะฟาร์มนะเราว่าไปฟาร์มที่เป็นไวเวิร์นเลดแมลงหรือไคเดสสามอันนั้นจะดีกว่าหรือแบนชีก็ได้เพราะมันมีทีม one shot ที่มันทำง่ายแต่โกเลมเนี่ย one shot ถ้าช่วงแรกๆมันอาจจะยังทำแบบมันยังดูยากอยู่แต่ไม่ค่อยยากแล้วแหละตอนนี้มันมีวิกตอเรียก็อาจจะง่ายละ
Real model can do
ลาโดนตาบอดไปแล้ว
Should be right.
ถ้าเกิดมันมีกอแตกมันจะไวกว่านี้แต่ตอนนี้กอแตกไม่มีเนี่ยแล้วบอสเคาน์เตอร์บ่อยมี stun อย่างนั้นด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมต้องใส่ potion นี่แหละ เดี๋ยวรอทามารินแปลงร่างมันจะง่ายขึ้น ตอนนี้ทามารินยังเด๋อๆอยู่ อ่ะ buff defense ดี คิดว่าตาหน้าน่าจะได้แปลงร่างละ ขยันตาบอดจังเลย ลาโดนอีกแล้วให้ยะเดี๋ยวรอแปลงร่างก่อนบอสโกเลมรอก่อน แปลงร่างแล้วเตรียมโดน เดี๋ยวพอลามัน skill 2แล้วมันก็จะเริ่มแปะ immune แล้วมันก็จะแบบไม่โดน debuff ตาบอดไม่โดน stun ไม่โดนกอแตกก็จะตีบึ้มยาก แต่บอกเลยไปใช้อิซิเลียมันจะ smooth กว่านี้เพราะว่าเนี่ยมันไม่มีใครกอแตกมันเลยตีบอสไม่ตายสักทีถ้ามันมีกอแตกมันจะไหวเนี่ยเดี๋ยวลัดกอแตกปุ๊บ อ่ะเนี่ยป่ะดู damage หายยับเลยถ้าเกิดว่าเราใช้ของรักตีเบิ้ลไหนป่ะมันจะตีเบิ้ล2รอบคือบอสตายเลยมันจะแบบเป็นทีมที่ไวขึ้นถ้ามีเป็นแบบว่าก็เอาเนี่ยเอาโทรี่ออกไปใส่อิซิเลียดีกว่าแต่อิซิเลียเรายังไม่ปั้นก็ไม่เป็นไรเอาทีมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูทีม one shot ก่อนว่าเป็นไงบ้างนะอ่ะเรามาอยู่กับ ID ที่เป็น Overlord กันแล้วก็คือจะเป็นทีม one shot ของเราอันนี้จะเป็นทีมที่ไม่ใช่ธาตุล้วนนะก็คือถ้าเกิดอยากได้ธาตุล้วนเราว่าต้องเปลี่ยนไอเทเลียเนี่ยเป็นวิกเตอเรียถ้าเกิดว่าใครอยากเป็นทีมที่แบบว่าเป็นธาตุล้วนใช้วิกเตอเรียดีกว่านะเพราะว่าวิกเตอเรียมันจะเป็นตัว damage ได้ก็บิวเหมือนกันนี้เป๊ะเลยแต่ว่าเป็นเอาวิกเตอเรียมาแทนแต่ว่าเราไม่บิววิกเตอเรียไว้ก็เอาเป็นทีเรียไปก่อนก็ได้เพราะนี่คือตัวเดิมกับที่ลงไวเวิร์นเมื่อกี้เลยก็คือไวเวิร์นเมื่อกี้เป็นยังไงก็ไปเอามาทั้งก้อนเลยนะแล้วก็ใส่เป็นวอลฮอนนะแล้วก็ประสิทธิผลต้องทำ65แต่ว่าเราอยู่ที่ลาดละแล้วก็ทำลาดประสิทธิผลที่65แล้วก็บวก 8% ให้ยังตีที่จริงลาดไม่ต้องทำเวอร์ขนาดนี้ก็ได้แต่ว่าอันนี้ของเราเป็นปกติเอาไว้ลงรอยร้าวอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่ไว้ลงบอสคณะทางอยู่แล้วมันก็เลยแบบมีเป็นอะไรอย่างงี้บ้างแล้วก็จะมีเป็น skill 3กับ2ที่จริงถ้าเกิดว่า damage ไม่พอก็บวกก็ได้นะมันจะแบบว่าทำ damage นิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกมันน่าจะ overkill อยู่แล้ว เพราะเกิดมันกอแตกได้มันก็น่าจะตายอยู่แล้วแล้วก็ตัว damage ตัวหนึ่งของเราใช้เป็นเมอร์ไฟนะก็เป็นคน buff ดาบทั้งตีก็ทำให้แบบว่า smooth ได้มากขึ้นก็คือให้ทีแสงเป็นคนแรกนะแล้วก็ให้ลาร์เป็นคนที่2แล้วเมอร์ไฟก็เป็นคนที่3อะไรประมาณนี้นะแล้วก็จะมีเป็นเซเมียก็ใส่เป็นเซตเดือดดานถ้าไม่ได้ก็คิด damage เซตดาบก็ได้แหละเพราะว่าเราลองอันนี้แล้ว damage แรงเกิน damage แรงเกินแปลว่าอันเนี้ยมันเกิน overkill ไปแล้วแต่ว่าถ้าใส่ crit damage เซตดาบ critical ก็น่าจะไหวแล้วก็ใส่เป็นเดลิเกอร์แล้วอันนี้ไม่จำเป็นใส่อะไรก็ได้ที่บวกโจมตีแล้วสบายใจได้เลยนะอันนี้มันคืออะไรค่าได้ reset มาไม่สำคัญหรอกแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของ speed มันต้องทำเร็วนิดนึงนะถ้าเกิดว่าไปลง golem อ่ะมันต้อง speed ประมาณ100 130 ขึ้นมันจะต้องเร็วกว่าลูกแก้วนะถ้าลูกแก้วมันเร็วกว่าเดี๋ยวมันจะล้าง debuff แล้วแปะตาบอดหรือแปะอะไรพวกนั้นแล้วมันจะตีเบิ่มได้อ่ะเดี๋ยวไปลองให้ดูกันไปลง pattern ยังไงหลักๆก็ง่ายมากลาดเดอะเทียก่อนก็ได้เอาจริงๆอ่ะสองคนนี้มันใครก่อนหลังมันไม่สำคัญมากแต่ต้องจบด้วยเมอร์ไฟ อ่ะลาดมาก่อน อ่ะ แล้วก็ทีเดียวตี ให้แบบว่า skill มัน ใช้งานไปเจอบอสไม่ได้กด skill 3ตีได้ก็ buff ดาบตี
Blaze.
ปุ้งตายหมดเพราะนี่แรง เดี๋ยวแต่ไม่ตายโอเคเรามาแก้ status attack เพิ่มขึ้นมา200ประมาณ100กว่าเพราะว่าเมื่อกี้ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่ตายก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกรอบว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ไม่ตั้งใจดู แต่ <laughs> เต่ามันไม่ตายเลือดมันเหลือ200ให้ยา เราว่าเป็นเพราะน่าจะเป็นเพราะลาดไม่คี ลาดมันไม่คีมันเลยตีไม่ตายอะไรงั้นปะน่าจะใช่อ่ะเรา แต่เพราะว่ามันเราเปลี่ยนของไอทีเรียไปมาหลายรอบอะมันก็เลยแบบว่า ตีไม่ค่อย make sense เท่าไหร่แต่อันนี้น่าจะเรียบร้อยละโอเคดีละเพราะว่าทีเรียตอนนี้เราเปลี่ยนไปบิวเป็นแบบว่าของแบนชีไม่ต้องใช้ immune แล้วมันพิลึก อ่ะเกาะแตกไม่ติด นี่ถ้าเกาะแตกติดนะก็คือบอสจะโคม่าเลยแต่นี้น่าจะไม่เป็นไร น่าจะไม่เป็นไร อ่ะ แต่ถ้าเกาะแตกไม่ติดอีกรอบน่าจะตีบึ้มละแต่อันนี้ไม่เป็นไรคือยังมีโอกาส2รอบให้แก้มือก็คือมีของรัด1รอบแล้วก็ของทีเดียอีกรอบก็คือรัดเกาะแตก 85% ส่วนทีเดียแสงเกาะแตก 100% นะแต่โอกาสติดจะ มีอยู่พอตัวทำให้แบบอันเนี้ยตีบึ้มยากหน่อยจะเป็น one shot ค่อนข้าง safe แต่ไม่ 100% นะค่อนข้าง safe แต่ว่าเกมเนี้ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นทีม one shot ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่แบบว่าเป็นทีมที่เป็นพี state หรือว่าเป็นแบบตัว con แรงๆอะไรพวกนั้นอะ 100% จะหายากแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราให้ดีหลักของเราเป็น 100% เดี๋ยวให้ดูแบบดีหลักให้นะ แต่ก็เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น ID ของคนทั่วไปเนี่ยเราคิดว่ามันก็คง one shot ประมาณนี้จะมีเป็นแบบทีมไฟล้วนถ้าเกิดว่าเอาตามที่คลิปขายวิกตอเรียนะก็คือจะใช้เป็นอย่างนี้เลยแล้วก็เอาวิกตอเรียมาแทนเนี่ยมันจะแบบนี้เป๊ะเลยแต่ของเขารู้สึกว่าจะใช้เป็นคณะด้วยก็คือเป็นวิกตอเรียใช่ปะแล้วเราไม่รู้เอาคณะไปแทนช่องไหนก็คือเอาวิกตอเรียมายืนตรงนี้ แล้วก็มีเป็นคณะปะไปคณะแล้วก็เฮเซลมั้งแต่เรารู้สึกว่าเฮเซลถ้าจะไปทำ one shot อ่ะมันไม่ต้องใช้เฮเซลหรอกใช้เมอร์ไฟดีกว่าเมอร์ไฟมันโอเคกว่าแล้วเขาก็ใช้คณะซึ่งเราคิดว่าถ้าจะใช้คณะ มันต้องใช้คณะแต่เพราะว่าเกิดเป็นตี้อย่างนี้เราว่ามันจะเคลียร์ wave แรกไม่ได้เพราะว่าตัว damage มันแต่เมอร์ไฟมันก็น่าเคลียร์ไหวปะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงบิวอย่างนั้นแต่ก็เอาจริงๆเราคิดว่าประมาณนี้มันก็น่าจะบิวน่าจะพอไหวแหละก็คือมีตัว damage เป็นเมอร์ไฟใช่ปะก็คือเมอร์ไฟก็เป็น buff ดาบก็เปล่าใช่ไหมแล้วให้ลาดกด skill 3มาตีก่อนตีต่อแล้วก็วิกตอเรียก็จบบอสแล้วก็พอถึงบอสปุ๊บก็เหมือนเดิมแล้วก็วิกตอเรียก็เป็นลาดก่อแตกแล้วก็วิกตอเรียก็บอสมันจะตีก่อนที่เป็น turn ของเราอะถ้าเกิด speed เราประมาณ130ก็จะ เคาน์เตอร์หนึ่งรอบก็มีโอกาสก่อแตกอีกสำรองหนึ่งอันแต่รู้สึกก่อแตกจะแค่ 50% มั้งมันจะน้อยกว่าแบบวิธีของทีเดียแสงแต่ว่าอันเนี้ยมันต้องทำเพราะว่ามันเป็นวิธีที่เป็นแบบว่าทีมไฟล้วนแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆนะเราคิดว่าถ้าเกิดจะเล่นทีมไฟล้วนอะไปใช้เป็นทามารีนแทนดีกว่าแล้วไม่ใช่ทีม one shot เป็นทีมช้าเอาทีมช้าไปเลยแต่ว่าให้มันผ่านเนี่ยอย่างนี้ก็ผ่านได้อย่างนี้ก็ผ่านได้ถ้าเกิดว่าอยากให้แบบมีก่อแตกเพิ่มอาจจะใช้เป็นตัวคอนก่อแตกธาตุไฟเช่นคาวาสุหรือถ้าเกิดใครแบบมี5ดาวตัวคอนนี้เก่งมากๆชื่อเทเดเบียอันนี้เก่งมากใช้ได้เหมือนกันนะ ก็อะไรประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครมีตัวอื่นเช่นแบบไปเล่นเรื่องเสริมมามีเป็นตัวที่ชื่อว่าเซริล่าก็สามารถใช้งานได้ แต่เราไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ประมาณนี้แต่ให้เล่นเป็นทีมไฟล้วนนะ quest อันสุดท้ายมีให้เล่นเป็นไฟล้วนก็ไปแก้ด้วยแต่เกิดเอาจริงๆไม่ต้อง one shot ก็ได้เล่นตามสบายเลยเนี่ยก็เล่นเป็นเนี่ยใส่เมือไฟก็ง่ายดีนะมันก็ผ่านเหมือนกันแหละมันแค่ผ่านช้าไม่เร็วมากแต่ถ้าเกิดรักก็แตกได้มันก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะปกติ ID เนี่ยมันทำเองของเรามันจะบิวเร็วกว่าเพราะนี่คือเราเล่นเป็นแบบว่าอัปเกรดละมันก็เลยเป็น speed แล้วก็ resist speed มันจะเยอะกว่าก็จะสำหรับแบบว่าไปลง queen ถ้าเกิดจะลง queen นะทำอันนี้ต้องอัปเกรดละถ้าใส่เซตเลือดฟรีอย่างนั้นอะเล่นลงไม่ผ่านนะเพราะมันช้าไปต้องอัพ speed แล้วก็มี resist 101ก็เอาไม่เล่นได้ง่ายขึ้นสำหรับ speed ทำเป็นอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูของ ID หลักเราที่เป็น one shot 100%ทำยังไงบ้างโอเคแล้วก็มาอยู่กับ ID หลักของเราแล้วก็คือเป็น one shot พี่เต้นนั่นเองแต่ว่าอันนี้เราบอกเลยว่าถ้าใครจะทำตามนะไม่ต้องใช้พี่เตสก็ได้นะพี่เตสไม่ใช่ไฟบังคับสำหรับโกเลมโกเลมสามารถใช้เป็นรีอัดไม้แทนได้ แต่มันก็เหมือนเป็นไฟบังคับอยู่ดีแหละ <laughs> เพราะว่ามันจะบิวประมาณนี้ไม่ได้ มันต้องเป็นใส่เป็นแบบว่าเซต crit damage น้ำเชี่ยวหรือว่า3น้ำเชี่ยว แล้วก็ attack แบบเน้นๆเลยแรงๆไปเลยเหมือนจะแบบว่าพอจะแทนได้แต่เกิดแทนไม่ได้จริงๆก็ใช้เป็นพี่เตสก็ได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูของเราก่อนของเราก็จะมีเป็นพี่เตสพี่เตสเนี่ยรับจบที่สุดแล้วเพราะพี่เตสเนี่ยมันบิวถ้ามีตัวคอนี้นะมันจะบิวง่ายที่จริงมันจะมีเรามีพี่เตสสองตัว ตัวแรกได้จากกาชา ตัวที่ 2 ก็ได้จากกาชา แต่ว่าดวงซวยนะตัวแรกแผนเต็มแต่ว่าเราใช้ลง arena ก็เลยไม่อยากแก้ของ แล้วก็มีพี่เตสเป็นตัวที่ 2 ซึ่งตัวที่2เนี่ยเราก็มาไว้ลง อันนี้เป็นพี่เตสแบนชีเพราะว่าเฮลคัตเตอร์มันที่จริงมันถ้าจะลงโกเลมนะ มันจะอยู่ที่crit rate ประมาณ 73% 74%ก็ได้ละวิธีคำนวณก็คือเอาจำนวน turn ที่มันขึ้นในเกมอ่ะเดี๋ยวเราบอกว่าจะดูไง ไปคูณเลข 4 นั่นคือจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องทำให้crit rate ของพี่เตสก็คือเอาไปลบ100สมมติว่ามันได้เป็น7 stack มันก็คือ7คูณ4ได้เท่าไหร่ก็เอาไปลบ100ก็คือจำนวน crit rate ที่พี่เตต้องการอะไรแบบนั้นไปก็เนี่ยเราใช้เป็นเซตเดือดดานกับน้ำเชี่ยวแต่เอาจริงๆแล้วว่าเซตนี้อาจจะ overkill ไปหน่อยไหมเราคิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละถ้าเกิดว่าเอาไปลงที่เป็นแบนไอโกเลมอะแต่โกเลมมันไม่ต้องใช้เดือดดานนะเซตนี้ห้ามใช้เดือดดานนะเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่ ที่จะลองทำ one shot พี่เตเนี่ยโกสำหรับโกเลมนะ ห้ามใช้เซตเดือดดานให้เซตใช้เป็นเซต crit damage หรือเซตดาบมันจะแรงกว่า เพราะว่าเราไม่มี debuff ในการตีบอสตัวนี้เลย เป็น pure 100% damage นะ แต่อย่างที่บอกไปว่าใช้อัดไม้ก็ได้แต่เรายังไม่ลองว่ามันพอแทนได้แค่ไหน แต่สำหรับเราเราคิดว่าไม่ลองดีกว่า เรามีพี่เตสก็ใช้พี่เตสนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวที่ 2 ก็คือเป็นชูริเราว่ามันเป็น 3 ตัวแหละก็คือมีเป็นเลียดไม้ชูริแสงแล้วก็สเตสสามตัวเนี้ยมันคือแทนวนกันได้เออพอวนกันได้อยู่เพราะมัน skill มันคล้ายๆกันก็คือตี critical แล้วก็เจาะเกราะ100อ่ะแล้วก็บินไม่ใช่บิวนี้มันต้องเป็นสเตสอีกตัวเออชูริอีกตัวหนึ่งเรามีชูริ2ตัวนะมีชูริ arena ตัวนี้ลง arena เดี๋ยวดูตัวที่2กัน ส่วนตัวที่ 2 เราน่าจะเป็นตัวนี้ตัวข้างล่างนี้อ่ะเปลี่ยนกัน ไม่ต้องแผน speed เพราะว่าเราต้องการ critical ให้ตัวเอง เดี๋ยว speed มันจูนแล้วมันเสีย แล้วก็เป็นเนี่ย crit damage นำเชี่ยวเลย อันนี้ก็คือเราไม่ใส่เดือดดานเพราะว่าเราไม่ใช้อยู่แล้ว แต่เซตสเตทอะมันใส่แล้วมันก็พอผ่านแล้วตายเราก็ไม่อยากเปลี่ยนไปมานะ แล้วก็ของรักอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยไม่สำคัญมาก speed 130 ไม่ให้มัน RNG ซึ่งชูริกับสเตทเนี่ยใครจะเร็วกว่าก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดให้ดีชูริเร็วกว่าจะดีกว่า เพราะว่าเฮลคัตเตอร์ stack มันจะได้เยอะกว่า ถ้าเกิดว่ามันนำสเตทก็ artifact เดมจ็อกเกอร์แรงสาใจโจร แล้วก็ของเราใช้เป็นตัวคอนตีหมู่ใช้เป็นพาเวลไม้สามารถใช้วีเวนได้ สามารถใช้เมอร์ไฟได้ แต่ก็คือมันเป็นเรื่องเป็นคู่อะแต่เราคิดว่าใช้พาเวลน่าจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใช้พาเวลเราคิดว่าในกรณีนี้สามารถใช้วิวไม้ได้อะวิวไม้สามารถใช้ได้ หรือใช้เป็นตัว damage ไฟตีหมู่ได้หมดเลยที่มันตีแรงๆอะเราคิดว่าได้ทุกตัวเลย แต่เรานึกไม่ค่อยออกมีตัวอะไรบ้างอะถ้าหลักๆก็จะมีเป็นแบบพวกชาวไม้ก็ได้มั้งชาวไม้ก็ได้ วิวมืดน่าจะได้ BBK น่าจะได้ เพราะยังไงเราก็เอาตัวคอน buff ดาบเป็นตัวแรกอยู่แล้วเขาของเราจะมีเป็นตัว buff ดาบเป็นเมอร์ไฟนะก็เอาเมอร์ไฟ crit rate แค่ 85%พอนะ ไม่ต้อง100แบบนี้ก็ได้ อันนี้ 90ดีกว่าตาบอดนะ แล้วก็ใส่เป็นเดริมโจ๊กเกอร์จะตีบอลแรงๆ แล้วก็ให้มันเร็วสุดแต่ที่จริงถ้าเป็นพาเวลอ่ะมันใครเร็วกว่าก็ได้ เพราะว่าพาเวลมัน buff ดาบแล้วยิงอยู่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เราเอาให้มันเร็วสุด ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบวิวไม้หรือเป็น BBK เนี้ยมันต้องการ buff ดาบให้ตีแรงๆ ก็เอาตัวคนนั้นให้เร็วก็ได้นะ แล้วก็พาเวลให้ดูไปยังนะพาเวลรู้สึกของรักเป็น buff ดาบมั้งแต่ที่จริงถ้าเกิดในกรณีเนี้ยของรักอะไรก็ได้เอาแค่มัน crit rate 100เยอะที่สุดก็พอเพราะว่ายังไงก็ได้ buff ดาบจากที่เป็น ตัวเมอร์ไฟอยู่ดีเพราะเมอร์ไฟมัน buff ทั้งตี้ไอเนี่ยมัน buff แค่พี่เต้คนเดียวแต่เราต้องการให้ buff ดาบให้ชูริด้วยดังนั้นเมอร์ไฟจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะสำหรับกรณีนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปลงให้ดูกันว่ายังไงโอเค อ่ะเดี๋ยวเนี่ยเวลาจบ turn ของใครก็ตามนะมันจะมีเป็นขึ้นเลขของพี่เต้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวรอพี่เต้ไปตัว <laughs> ให้ยาถ้าเริ่มมาพี่เต้ผ่าเพราะนั้นคือตัวอารีนา มันเป็น build speed เปิดไว้แบบผ่าชาวบ้านแบบดูแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบผ่าหัวแดนเลยฆ่าหนึ่งคนตั้งแต่เริ่มอ่ะเป็น build ที่สนุกมาก แต่หลังๆไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่า meta โหดร้ายเกินไปนะโอเคอ่ะเบอร์ไฟเป่าก่อน
Call. Unveil your eye of terror.
ลูกน้องนี่ช้ากว่าเร็วกว่าก็ได้นะ แต่มันจะมีผลต่อ stack ถ้าไม่อยากให้มันมีผลก็
A shot to your heart.
มันจะได้นับ ให้มันแบบมันพอดีไปกว่านี้ให้เร็วกว่าหรือน้อยช้ากว่าก็แล้วแต่ชอบ ใครมีปัญหาเรื่อง damage ไม่พอก็ให้มันช้ากว่า จะได้แบบ stack Hellcutter จะเพิ่มด้วย อ่ะ
Obey me.
ตีไปอ่ะ
Obey me.
แล้วก็ชูริก็ตีไป
Target down. Mission complete.
อ่ะอันนี้ skill บวกเต็มหมดนะ2กับ3 skill เต็มหมด เมอร์ไฟก็เต็มหมด2กับ3บอสตีมาไม่สำคัญ ให้มันเร็วกว่าไอ้ลูกแก้วตัวนี้พอ ลูกแก้วตัวนี้มันจะแปะตาบอดหรือตีบึ้มอ่ะยิงไปหนึ่งรอบพีเตส8 stack อ่ะก็คือเราก็8ไปคูณ4อ่ะเดี๋ยวคิดเลขให้นะ เดี๋ยวเราเปิด calculator ก่อนนะ ก็คือเป็น8คูณ48คูณ4ได้ 32 ก็คือเราต้องการ crit rate ที่ 68 state ก็เอาแค่ 68ก็พอแต่เกิดเมื่อกี้เห็นว่าลูกน้องมันเหมือนจะแซงไม่แซงบ้างแปลว่าเมื่อกี้อาจจะไม่ใช่8 stack อาจจะเป็น7 stack ก็เอาเป็น7คูณ4เดี๋ยว reset ก่อน7คูณ4ได้ 28 ใช่ไหมก็ไปลบ101ก็ได้เป็น 72 ก็แปลว่า state ถ้าเอา crit rate safe safe ก็ประมาณ 72% อะไรแบบนี้ขั้นตอนของการคำนวณ ของ Hellcutter นะก็ลองดูว่าตอนที่มันก่อนจะผ่าบอสอะมันได้ขึ้นเลขเท่าไหร่ ตอนนี้มันเริ่ม turn มาอ่ะก็ประมาณนี้ของทีมของเรา ทีมนี้คือผ่าน 100%ไม่มีตีบึม ถ้าจะมีตีบึมก็คือ ถ้าเกิดว่า state มันช้ากว่าลูกแก้วลูกแก้วมันตาบอด โอเคนี่งานเข้าแน่นอน แต่ว่าโชคดีที่เราจูนดีคงไม่มีอะไรกัน โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับหัวข้อโกเลมเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมถ้าเกิดว่าใครมีทีมอื่นที่ดีกว่า หรือว่าเราไม่พูดถึงก็อยากมานำเสนอก็คอมเมนต์มาได้เพราะบางทีเดี๋ยวเราอาจจะแบบว่าเผื่อ เผลอลืมหรืออะไรสักอย่างแต่คอนเซ็ปต์มันไม่ยากหรอกถ้าเกิดเป็น golem อ่ะก็มี tank มี heal มีก่อแตกมี damage ง่ายๆอะไรงั้นไปแล้วก็อย่าตายแล้วก็ล้าง debuff บ่อยๆไป immune บ่อยๆก็ทีเราลืมไปเลยว่าวิเวียนไม้ก็ใช้ได้มันเป็น immune ก็ลงธรรมดาได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวคอร์ธาตุไม้อาจจะไม่ได้อาชีพไม่ได้ที่เป็นแบบ quest ที่บอกให้ลงเป็นธาตุไฟสี่ตัวอย่างนี้แต่ว่าขอบคุณคนรับชมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ